โอเค สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ผมเล่นกับเม็ดส้มนะครับ เพราะว่าเขาก็ติดตามนี้นะครับเม็ดอดีตเม็ดส้มอันดับ3นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยว่าเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวก่อน มาดู item กันก่อน item ก็จะเป็นเซตนี้เลยนะครับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะผมไปบอกเขากัน damage นะ มอยยักษ์เฉย ดำเมยอ่ะ พิมพ์ไม่ได้ จอจานอีกตัวโอเคได้ละ ผมบอกเขาว่าสาย damage โอเคสาย แต่เราไปดูในเกมกันเลยว่าเป็นยังไงกันบ้าง ก็สายนี้เลยนะ เป็นสกอร์ต้นเกมนะ โอเค เราเขากดแล้วกัน ผมรู้สึกว่าในโหมดอันนี้มันไม่ อันนี้ยังไม่ได้ re-rank นะ ก่อน re-rank นะ โอเค เขาเป็น เรียวมาอันดับ3
ยินดีต้อนรับ
ตึงหน้าดูทรงเนี่ย ผม <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า เป็นยังไงกันบ้างเกมนี้
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เปิดตัวมาผมขอเป็นดาบก่อนแล้วกัน เราเป็นดาบก่อนจะมีประโยชน์กว่าเยอะเลยนะ โอเค อยู่ที่การ up skill แล้วนะตอนนี้ เขา up 1แล้วเขา up 2นะ ส่วนผมจะ up 1นะ แล้วยังไงเราก็ต้องเข้าไปประชิดอยู่แล้ว เว้นแต่เขาจะทิ่ม up 2เขา up 2ไป สวยเขา up 2ผมเปิด first blood ได้เลยนะเนี่ยแบบเนี้ย โอเคสวย ติ๊กที่นึง สวยครับ คือผมตกใจเหมือนกันนะ เอ้า เฮ้ย เขาน่าจะคำนวณ damage หรือมาผิดไปนิดนึง ส่วนต้นเกมผมค่อนข้างที่จะได้ first blood บ่อยนะครับ ก็เลยรู้ว่าถ้าสมมติว่าเขาโดน skill เต็มแบบนี้จะตุยได้นะ แต่ผมก็คิดว่า เอ้า <laughs> เขา flicker ไปครับ แต่ไม่ทัน ช้าไปนิดนึง ก่อนจะซื้อเป็นรองเท้าเกราะนะครับ damage แต่รองเท้าเกราะได้อยู่ สวยตอดไป เขาแทงไม่โดน <laughs> มีคำ คืออันนี้ก็กันเองมากๆเลยนะ ตี passive skill 2โดนยากนะเมื่อกี้เนี่ย เราไม่จำเป็นต้องกดก็ได้ เขาซื้อเป็นรองเท้า อันนี้นะ คือกดก็คือเราเอาแค่ wave กับ เลือดน้อยยังไงก็ต้องห้ามกลับนะครับ ถ้าเดินออกมาจากบ่อแล้ว ก็แบบคือเดินออกมาจากบ่อแล้วก็ต้อง กลับบ่อจริงๆ ไม่ใช่ว่าจะ warp กลับเดินกลับอะไรเงี้ย โอเค เขาเก็บตัวแล้ว คือตอนนี้ผมเกมนำนะ เล่นได้ผมจะเล่นแต่ ก็อยู่ในป้อมนะ ผมเล่นไม่ได้แบบนี้ โยซีก่อน ไหลไป เฮ้ย เมื่อกี้ผมตัดสินใจผิดไปนิดนึง ผมมา skill ต่อไปนะครับ แล้วเขาแทงว่าว ตัดสินใจผิดไป เขา save ละ อยู่ที่การเล่นละ เอ้ย โดนปะ ไม่โดนช่วยแหละ เจ็บแล้วเจ็บแล้วอย่างงี้ พลาดพลาดพลาดโชคดีเรายังมีเลือดหลังป้อมอยู่ ดีอยู่ แล้วก็เดินวนวนวน ขำอยู่นะโอ้ย เอ้ย ชิบแล้ว โดนแทง เอ้ย ไม่ดี โดนปล่อยพลังอะไรเงี้ย <laughs> ปล่อยพลัง อุลตร้าแมนปล่อยพลัง สวย ตี งานนี้ตี skill หมดแล้วตีสดอะไรเงี้ย ถ้าเกมนี้เอา ระเบิดมาก็ดีนะ แต่รู้สึกเกมนี้เขา เอา flicker มาเหมือนกันเลยฮะ อุ้ยช่วยละสวยละ เราสวนได้ อย่างนี้แย่แน่ เขาเอามาเอาในป้อมได้เลยนะเนี่ย เขาเลือดเยอะกว่าน่ะ ใช่สวย นี่อ่าน skill ทัน <laughs> อันนี้คือรู้อยู่แล้วว่าเขาจะ skill มา ใช่ คือตกใจเหมือนกัน มันเร็วมากเลยนะ พิมพ์เข้าไปว่าอันนี้ ตกใจแต่ตั้งรับทัน คือแบบเราฆ่าได้นะครับ เราก็ต้องเติมเลือดตามปกติอันนี้นะครับ ใช่ ถ้าเราฆ่าได้ก็เราสามารถกลับบ้านได้ปกติ <laughs> มันเร็วมากเลยนะ ถ้าใครที่โดนเรมัสหนึ่ง flicker มันเร็วมากเลยนะ มันแบบ ถ้าสมมติว่าไม่ดูดีๆนี่มัน ดูไม่ทัน skill หมดรอก่อน คือตอนนี้เราได้เปรียบเขานะ เอ้าไม่ทัน ผมกะจะไหลอันนี้ไปสักหน่อยเขาแทงมาก่อน อันนี้ป้อมก่อนแล้วกัน สวยเขาแทงไปแล้ว คือถ้าแทงไปแล้วกับ skill หนึ่งไปแล้วนี่เร็วมาสามารถเล่นได้ชิวเลยนะ โอเค อุ้ย สวยแล้วเขากลับเดี๋ยวเลือดส่วน ทิม <laughs> แทงไปดีไม่โดน เล่นได้นะเขาอยู่ในป้อมงั้นเนี่ยแต่ไม่ดีกว่าเติมเลือดกัน skill หนึ่งไปตีเขาอะไรเงี้ย ได้อยู่มั้ง เอ้าช่วยแล้วแทงเวท ช่วยแล้ว สวยแล้วสวยแล้ว ผมจะ skill หนึ่งสองครั้งให้ เอ้ย เขาไม่ skill หนีให้ กลับก่อนกลับก่อน เออ <laughs> วัดเชิงหนาเกิน ดุดันไม่เกรงใจใครเอ้ยสวยเขา skill ไปละ ผมเอาเขาในป้อมได้ไหมเนี่ย passive พลังแฝงยังไม่ทำงาน อยู่ที่ผมจะพลาดไหมตรงเนี้ย
ของเราถูกโจมตี
ตอนนี้แหละสวย โอ้ยไม่ตาย เสียใจเสียใจด้วยอะไรเงี้ย ไม่ตุยตายเองนะเนี่ยว่าแหละ <laughs> ไม่น่าเมื่อกี้เกือบตายนิดเดียว แล้วก็ไม่ตาย ผมกะว่าจะไปจังหวะ warp สักหน่อยเพราะถ้า flicker อย่างเดียวมันจะเร็วกว่าแต่ถ้า skill หนึ่ง flicker มันจะ ไม่ทันนะครับ โอเคมาต่อกันเลยเมื่อกี้ค้นหา damage ไม่สุดนะครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ตอนนี้ของเขาเริ่ม มาแล้วฮะผมไม่ได้ตัวหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สวย
戻る流れか。
ถ้าแทงไม่โดนนี่แย่เลยนะรู้มั้ยเนี่ยเอาเชื่อแล้ว ไม่น่าบอกเลย บอกแล้วตัวเองที่ไม่โดด <laughs> เอา ผม เขาเคลียร์เก็บเลยฮะ สวยเจ็บนะเนี่ยแบบนี้นิดเดียว ไม่ใช่นิดเดียวดิเยอะอยู่ เขาออกเป็นตัดเลือดนะผมออกเป็นโอมิอาร์ม รู้สึกตัดเลือดคุ้มมากเลยนะจริง ตัดสินใจผิดไปแต่เราก็ ยื้อที่จะออกชิ้นนี้
そして黒い血は
แต่เลือดมันคุ้มมากเลยนะ
母との最後の思い出だ。
แต่ผมไม่ได้ออกนะผมออกเป็นโอมิอาร์ม กดเลนแบบดูดัน ไลคลิปเอาไม่โดนอีก <laughs> ไลคลิปไม่โดนอีก เราใช้งานได้แต่เราฆ่ามันไม่ได้ ไอ้ปูนะ ไม่โดน เขาได้เคลียร์คลิปแบบนี้ เอาสวยแล้วป้อมตีป้อมตี เก็บเลือดกัน ป้อมตีเราก็ <laughs> เจ็บจังอะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เฮ้ย skill หนึ่งให้ เข้าอันนั้นเอ้าสวยแล้วไง อันนี้ต้องอ่าน skill แล้วเขาจะ skill หนึ่ง flicker มานะ ดูดีๆเอาไม่ทัน
creep ถูกส่งออกไปแล้ว
<laughs> เร็วเกิน หนึ่ง flicker มันเร็วไปหน่อยดูไม่ทัน <laughs> สวยแล้ว ต้องบอกว่า ของเขานำแล้วนะแบบนี้เนี่ยอ๋อเท่ากันอยู่ เงินเท่ากันอยู่ โอเค เขาได้ป้อมด้วย เราจะเล่นกัน3ตัวนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะนานเกินไป เรียวมะส่วนใหญ่ก็ต้องเล่น ที่ต้นเกมเนาะ
Your tower has been destroyed.
จะได้ไหม เราดูเชิงกันนานไปก็เลยไม่ค่อยมีสกอร์เท่าไหร่ เขาได้ตัดเลือดแล้วนะผมเล่นยากนะเขาเล่นได้ตัดเลือดเนี่ย เขาดูดเลือดได้ผมดูดไม่ได้ เอ้ยไม่โดนอีกสวยละสวยละสวยจริงอันเนี้ยนี่สวยจริงว่าได้ไง <laughs> เดี๋ยวเลือดไม่ขึ้น ผมนี่จะแพ้แล้วล่ะ ยังฉันยังไม่แพ้ skill ออกมากัน แต่อันนี้ก็ <coughs> เขามาเอาในป้อมได้แล้วมั้ง จะไปเคลียร์ล่างก็ไม่ได้
負けるが勝ちだ。
จะกลับบ้านเร็วไม่ทันแล้วตอนนี้ออกตัดเลือดเนี่ย
俺と奴とは相入れぬ。不倶戴天の敵だ。
นึกว่าเขาอยู่พุ่มบนนะเขาไม่ได้อยู่ เขาไม่ skill มาให้ โอเคเขาไม่น่ามี flicker มั้ง โอเคดูเลือดกลับ ตายแล้วแหละ โอเคครับทุกคน โอเคครับก็ผมแพ้นะ ตึงจ้าดวัดเชิงกันตึงจ้าดโอเค เดี๋ยวเราไปดู item กันเลยดีกว่า โอเคถือว่าสนุกมากครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย